ได้ละ เอาไหม มาถ้าดึงแก้กันนะ ความจริงอะ หัวหมอกแล้วมีปัญหา
သူကဆွဲထုတ်တာဟဲ့ ထွက်တော့
နားရွက်လေးထွက်လာ နားရွက်နဲ့မှ တွေ့ပြီ လက်ကချစ်ရစားမှုပဲ။
အေး ဟုတ်တယ် ဟုတ်တယ် နားရွက်လေးထွက်လာ။ ခေါင်းကဘယ်မှာလဲ။
အနေတည်းမှာ ခြေလောက်တယ်လေ။
ได้ละ โอ้ ความผิดละ
မတို့ကခေါင်းထွက်လာ
ကုတ်ချက်ငယ်ကငေါနဲ့နော်။
အနေတည်းမှာ ခြေလောက်တဲ့ ပြောလာပဲ တည်းမှာ မှားနေပြီ။
ดึงก็ได้ละ ไม่ทำดึง
ไม่ต้องดึงแล้วเหรอ
ไม่ดึง ห่วงดึงบ่ได้ มันจะเป็นหยัง ดึงก็ได้ เดี๋ยวมันออกแล้ว หัวมันออกแล้ว เมื่อกี้เป็นห่วงที่หัวนี่
แดมตึกนี่
นี่หัวมัน
မမခဏခေါ်ပြလိုက်။
ဟာ အမေရဲ့အဖြူလဲဟုတ်ဘူး။
နနီ နနီ
เจ้าของเอาตัวแม่กับตัวผู้ก็
ตัวผู้
ใหญ่ล่ะ เนี่ย ได้ยินเหรอเนี่ย
ถ้าจี้ๆ ไป
โอ้
ตัวผู้แน่เลย ฮะ
ตัวผู้
ตัวผู้ยัง
ตัวเมียเหรอ
จริงเหรอ เอาเมียเหรอ
โอ้ น่ะมา
เอาเมีย อยากได้ตัวเมีย นึกว่าตัวผู้ ไม่เป็นไร
มาผู้หญิง
ผู้หญิงแล้ววะ
ผู้หญิง
แต่พี่ပြောရမယ်
นี่แพ้ควีนเลย เดี๋ยวมันปลุกเลย เดี๋ยวมันปลุกเลย
ผู้หญิง ผู้หญิง
พอละ บรรลุมันละ เดี๋ยวปล่อยมันลุก
โอ้ นี่ใหญ่ๆ นะ
ใหญ่กัน
ကြီးပဲနော် ရကြောက်စရာ
ปวดเลยนะน้อยหมู
ใหญ่กันเนาะ ใหญ่
พี่เอาบอกพ่อเดี๋ยวได้ผู้หญิง
นั่นนั่นนั่น บอกผมบอกว่า
นั่นแหละผู้หญิง
လာကြည့်
နပြောပြီးပြီ။
ได้ผู้หญิง
ผู้หญิงလား ผู้หญิง
นึกว่าลุ้นได้ตัวผู้นะ
အေး ဟာ ကြည့်ကြည့်ပဲဟဲ့။
နော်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  မတန်သေးဘူး
น่ารัก ลูกสาวเอ้ย
လုံးနဲ့နွားနီ
နွားပေါက်စားတယ်။
เดี๋ยวคือลูกน้องไม่เกิดนี่เห็น
ทำไมเกิดนี่แก
เกิดยัง เกิดยัง
ไม้ เออ ไปเอาไม้ที่บ้านนั้น เมย์
ဒီဝါရနေပိတ်တာ အဲ့ဝါ အဲ့ဝါဆိုဒီဘက်ပြကြမှာ
ไม้ลวกที่บ้านนะเมย์ ไม้ลวกอันเป็นกองอ่ะ ที่บ้านไปเอาเลย
ที่มาဝါရရှိတယ်
ที่บ้านแม่ออง เออ ตู้ เดี๋ยว เดี๋ยวไปเอาตู้ก่อน
တန်လေးနော် နွားတိတ်
อ๋อ
ရှင်းကြအောင်
ဟဲ့ ငါအသေးရိုက် ငါထူလိုက်တယ်။ ငါအားမရှိတော့ဘူးလား။
မအော်သေးဘူး။
ဒီမလေး အော်တယ် အော်တယ်။ ဒီကတူးနော်။ ဒါတပိုက်ညချက်စီပြတာ။ ဟာ ဖြစ်ဖြစ်လို့
ထားနိုင်တော့
หมูเทงแก เด่นหมูเทงแกแมวนะ
โอ้ ลูกสาว เออ ได้ลูกสาว เออ ลูกสาวก็ดี
ကြည့်ရမယ် ဟိုမှာ ဒီနား
แดงลึ่งเลยเนาะ
အော်တော့